วันนี้จะพามารับชมวิธีการทำและขั้นตอนการแก้ไขงานสีที่เสื่อมสภาพที่เกิดจากการใช้งานมาเป็นเวลานาน จึงทำให้สีซีดและแตกลายงา ขั้นตอนที่1นะครับเราจะใช้ในส่วนของกระดาษทรายเบอร์หยาบเบอร์150นะครับขัดในส่วนของสีและแลกเกอร์ที่เสื่อมสภาพออกให้หมดก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์240เพื่อที่จะลบในส่วนของเส้นกระดาษทรายเบอร์หยาบ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา จบที่เบอร์320นะครับในส่วนของกระดาษทรายเบอร์ละเอียดเพื่อที่จะทำให้ผิวเรียบนะครับเพื่อที่จะนำชิ้นงานไปพ่นสีรองพื้นต่อไป หลังจากซ่อมทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ชิ้นงานที่ดูเหมือนใหม่นะครับพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อผมได้ที่ MG Able ปทุมธานีนะครับตามเบอร์ด้านล่างได้เลย